กลับมาแล้วเหรอ
<laughs> เจ๊ครับเจ๊ครับ
หืม
นี่เรากำลังจะเล่าเรื่องวัดเนี่ยเจ๊องค์ลงเลยฮะเมื่อกี้เจ๊พูดอะไรกับใครอะครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วอะไรอะฮะ
เจ๊พูดกับใบเล่ว่าใบเล่กลับมาแล้ว
อ๋อ
เติมความสดชื่นพร้อมความสุขรสผลไม้
อ๋อ
แบ่งปันกันทาน
โอ้ไม่เป็นไรครับเจ๊ครับขอบคุณมากครับงั้นเรามาเข้าเรื่องที่ผมอยากรู้เลยดีกว่าครับ
อ้าว เรื่องอะไร
เรื่องวัดไทยที่มีแนวความคิดการสร้างแบบแปลกๆครับอย่างวัดอ่างเวียนชลบุรีอ่ะ
อืม
ทำไมเขาถึงวาดการ์ตูนเป็นจิตรกรรมฝาผนังครับเจ๊ครับเขาวาดทำไมและมีแนวความคิดอะไรในการสร้างแบบนั้นฮะ
อยากจะมีอะไรสงสัยอีกไหม
ยังมีครับเจ๊ครับอย่างวัดที่อุโบสถทำด้วยขวดเนี่ยครับสงสัยมากเลยครับว่าเขาใช้ขวดอะไรครับและมีจำนวนขวดทั้งหมดกี่ขวดครับมันดูอลังการจริงๆ
กำลังจะสงสัยแล้วใช่ไหมวัดเนี้ยที่มีโบสถ์ทำด้วยเงินทั้งหมดสงสัยแล้วใช่ไหม
เฮ้ยใช่ฮะเจ๊กำลังจะสงสัยต่อเลยเจ๊รู้ได้ไงอะเจ๊รู้จริงๆด้วยอะ
อ่าไม่รู้น่าจะเป็นเจ๊ได้ไง เจ๊จะบอกแค่นะวัดนี้นะโบสถ์สวยงามมากทำด้วยเงินเป็นงานศิลปะหัตถกรรมโดยแท้จริงๆเลย
เออ
แล้วก็เป็นงานพุทธศาสนาที่สวยมากหรือเรียกอีกอย่างว่าพุทธศิลป์
อืม อื
โอ้โหเจ๊นะเห็นแล้วแบบน้ำตานี่แทบไหลนะมันซึ้งประทับใจมากและเป็นทรงลานนาพอดูแล้วนะสันรู้ไหมมันซึ้งว่าคนไทยฝีมือขนาดนี้
ม โอ้ยสาธุครับเจ๊ครับฟังเจ๊เล่าขนาดนี้แล้วนะมันต้องสวยงามมากแน่ๆเลยครับช่วยพาผมไปดูทั้งสามวัดเลยได้ไหมฮะ
อยากไปดูใช่ไหม
อยากดูมากครับ
แน่นอนค่ะเจ๊จัดให้เลยค่ะ
สาธุ
ช่วงสงสัยในกระแส คุณผู้ชมเคยเห็นวัดเหล่านี้หรือไม่ ต่างก็มีเอกลักษณ์คือความแปลกไม่เหมือนใคร วัดเหล่านี้อยู่ที่ไหน และวัดแบบนี้ก็มีด้วยหรือนี้ โอ้ว้าว พระอุโบสถที่เขียวเขียวแวววาวสักขนาดนี้ก็คืออุโบสถของวัดพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นี่เองค่ะ เห็นแล้วก็ไม่สงสัยเลยละค่ะว่าทำมาจากอะไร ก็ทำมาจากขวดสีเขียวมากมายทั้งกำแพงผนังไปจนกระทั่งหลังคาแต่ที่น่าสงสัยนะคะก็คือทำไปทำไมล่ะคะเนี่ย แล้วขวดที่มากมายขนาดนี้ต้องไปหามาจากไหน รวมๆแล้วใช้ขวดไปทั้งหมดกี่ใบ และอีกหลายความสงสัยที่วัดแห่งนี้เจ๊ขอให้เป็นหน้าที่ของกุมารดำชิงชัยไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
โอ้โห มองจากข้างล่างนี่ก็สวยงามอลังการขนาดนี้แล้วนะครับที่เราเห็นเขียวๆทางด้านหลังคานี่เขาบอกว่าทำมาจากขวดแก้วโอ้โห เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันใกล้ๆนะครับผมว่าเป็นขวดแก้วอะไรแล้วทำไมวัดนี้นี่จะต้องเอาขวดแก้วมาทำพระอุโบสถด้วยนะครับตามมาเลยครับเจ๊ เอ้ย โอ้ โอ้ ตายแล้วจะขึ้นมายังไงล่ะเนี่ย สวัสดีครับ นักเลงวัดนี้ที่แบบโหโหดมากเลย เอ้ย เราเองจำไม่ได้เหรอ สูง สูงเจอนักเลงไล่อีก โห เป็นขวดแก้วสีเขียวที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดีโอ้โหเดี๋ยวดูดู โอ้ ขวดของเครื่องดื่ม อะไรสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวลองเดินดูรอบๆมากมายเกินกว่าจะคณานับนะครับผม บางขวดก็แตกบ้าง <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ามีเด็กมือซนมาลองเอาเหรียญเคาะแบบผมเมื่อกี้นี้ก็เป็นได้นะครับผมโอ้ย สวยจังเลย ทั้งหมดนี้เป็นสีเขียวหมดเลยเรียกว่าเน้นใช้เฉพาะขวดสีเขียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอ้โห นอกจากสีเขียวแล้วนะครับผมทางด้านบนนี่มีขวดเล็กๆนะครับผมประดับอยู่ที่บริเวณเชิงหลังคานะครับผมน่าจะเป็นขวดเอ่อของเครื่องดื่มบำรุงกำลังนี่รู้เลย ดูกันข้างนอกนี่ทั่วแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคุยกับพระหน่อยนะครับผมโอ้ผมมาจากรายการเจ๊รู้ครับหลวงพ่อ ครับผมตอนนี้นี่พระอุโบสถหลังนี้ดังมากเลย วันนี้นี่คนเงียบเลย
แต่ปกติแล้วญาติโยมจะมาทุกเสาร์อาทิตย์
อืม
จะมาชมโบสถ์
ครับอืม
ที่สร้างด้วยขวดแก้ว
อลังการมากครับหลวงพ่อ
เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์เก่า คือหลวงพ่อองค์เก่าคือพระครูนิเทศธรรมวุฒิ
อืม
หรือหลวงพ่อบัวเผื่อนวิสุทธสีโล
ครับ
จ้ะ
เป็นคนที่ได้รับ
เป็นคนที่
แรงบันดาลใจ
ใช่ได้แรงได้รับแรงบันดาลใจมาคือหลวงพ่อแกนำเศษวัสดุหรือขวดที่เขาเหลือใช้เหลือทิ้งแล้วเนี่ย
ครับ
นำมาสร้างเป็นอุโบสถได้คือนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เท่านั้น
อืมก็คือของเหลือใช้นั่นเอง
ว่างั้นเอง ใช่
นำมาใช้เป็นประโยชน์แล้วสวยงามด้วย
ใช่ สวย
โอ้แล้วไปเอาขวดมาจากไหนเยอะแยะครับ
ขวดนี่ส่วนมากจะเป็นญาติโยมมาบริจาค
อ๋อ ญาติญาติญาติโยมช่วยๆกันหามา
ใช่ใช่
คือคือทางวัดบอกญาติโยมหรือว่ายังไง
คือทางวัดบอกบุญแก่ญาติโยมว่า
ว่า
ถ้าจะมาร่วมสร้างอุโบสถ ก็ให้เอานำขวดมาด้วย
หมดไปกี่ขวดนะครับเนี่ยกว่าจะได้พระอุโบสถขนาดนี้
คือโดยประมาณในห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกว่าขวด
ใช่
โอ้โหเป็นขวดแบบชนิดเดียวกันเลย
เป็นขวดชนิดเดียวกัน
คิดเหมือนเจ๊ใช่ไหมล่ะคะว่าการใช้ขวดมาตกแต่งอุโบสถเนี่ยนอกจากจะทำให้ดูโดดเด่นแล้วนะคะก็ยังเป็นการนำของเหลือใช้มาทำประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะเป็นการแฝงคติให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงถึงจะเรียบง่ายแต่ก็โดดเด่นสวยงามจริงๆนะคะ จากอุโบสถขวดเขียวมาต่อกันที่วัดแห่งนี้ค่ะ อินทรีแดง สไปเดอร์แมน แบทแมน ซูเปอร์แมน และไอ้มดแดง นี่คือปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเมื่อเหล่าบรรดาซูเปอร์ฮีโร่ระดับตำนานมารวมตัวกัน ไม่ใช่บนจอแก้วหรือจอเงิน แต่รวมตัวกันบนผนังวิหาร ฟังไม่ผิดหรอกค่ะคุณผู้ชม เพราะซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของภาพจิตรกรรมฝาผนังในวิหารของวัดอ่างเวียงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจริงๆค่ะ แล้วลองสังเกตกันให้ดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าหน้าตารูปลักษณ์ของบรรดาซูเปอร์ฮีโร่นี้ก็ยังถูกประยุกต์ให้เข้ากับความเป็นไทยด้วยเส้นสายที่อ่อนช้อยแบบนี้ด้วยโอ้โหนี่กลายพันธุ์หรือถูกดัดแปลงพันธุกรรมมากันเลยคะเนี่ย นอกจากภาพวาดซูเปอร์ฮีโร่แล้วดูนี่สิคะนางฟ้าถือแท็บเล็ตเทวดาถือโน้ตบุ๊กแถมโทรศัพท์มือถือก็ยังมี อินเทรนด์กันสุดๆไปเลย แล้วลองมองเข้าไปใกล้ๆที่กางเกงของเทวดาตรงนี้สิคะยังมีลวดลายการ์ตูนชื่อดังอีกต่างหากเรียกว่าล้ำจนชวนให้คุณผู้ชมสงสัยและก็อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าแนวคิดแบบนี้มาจากไหนและใครกันน่าที่เป็นเจ้าของไอเดียแปลกแหวกแนวจากวัดอื่นๆ ก็ท่านนี้เลยค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
อาตมานั้นมีความคิดว่าต้องการที่จะสื่อสารนั้นให้ศาสนานั้นเป็นสากล จุดประสงค์หลักๆนั้นก็คือต้องการให้เยาวชนนั้นเข้าวัดมาชมวัดอย่างน้อยเข้าวัดมาไม่ได้สวดมนต์ก็ยังมาเห็นวัด เห็นโบสถ์เห็นศาลาเห็นวิหาร เห็นภาพในวิหาร
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ ที่แท้ก็เป็นกุศโลบายเพื่อดึงดูดให้เด็กๆยุคนี้หันมาเข้าวัดกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่เจ๊ก็คิดนะคะว่าเอ๊ะการนำภาพการ์ตูนเหล่านี้มาอยู่ในวิหารในวัดวาอย่างนี้นะคะ จะมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร คุณผู้ชมก็คงสงสัยเหมือนเจ๊ใช่ไหมล่ะคะ
เป็นการลบหลู่ศาสนา มันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลบหลู่สไปเดอร์แมนแบ็ทแมนยืนประนมมืออยู่ไหว้พระเป็นการแสดงความเคารพ ต่อพระศาสนา ฉะนั้นในการวาดภาพก็เป็นแรงดลบันดาลอย่างน้อยเด็กตัวเล็กๆเข้ามาวัดก็จำได้
เออจริงด้วยค่ะตั้งแต่เกิดมานะคะเจก็เพิ่งจะเคยเห็นแบทแมนในลุคที่นอบน้อมถ่อมตนสุดๆขนาดนี้โอ้โหแบทแมนยืนประนมมือไหว้พระหล่อสุดๆอ่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะจุดประสงค์ของท่านเจ้าอาวาสก็ถือว่าแหลมคมมากค่ะกับการดึงดูดให้เด็กๆมาดูลวดลายการ์ตูนในวัดค่อยๆดึงพวกเขาให้เข้ามาใกล้ชิดศาสนาให้มากขึ้นเลิศค่ะเลิศ จากภาพจิตรกรรมมาสู่ความงดงามของอุโบสถสีเงินทั้งหลังกันต่อเลยค่ะเห็นปุ๊บก็สงสัยปั๊บเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าเขาใช้เงินเทียมเงินแท้หรือแค่วัสดุที่มีสีเงิน แล้วทำไมต้องสร้างให้เป็นอุโบสถสีเงินแบบนี้ด้วย ที่นี่คืออุโบสถของวัดศรีสุพรรณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่อุโบสถทั้งหลังนี้นะคะประดับตกแต่งด้วยงานหัตถกรรมเครื่องเงินแบบศิลปะล้านนาอ่อนช้อยและงดงามเป็นงานพุทธศิลป์ที่เลอค่าจริงๆค่ะที่สร้างอุโบสถเป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่าวัดตั้งอยู่ย่านชุมชนวัวลายย่านทำเครื่องเงินเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่อุดมไปด้วยยอดฝีมือช่างเครื่องเงินมากมายนั่นเอง ซึ่งวัสดุที่นำมาแกะลายตกแต่งนั้นนะคะก็จะมีทั้งอลูมิเนียมและแร่เงินแท้ๆด้วยล่ะค่ะโอ้โหทุ่มทุนสร้างจริงๆเลยนะคะเนี่ย แล้วส่วนไหนของอุโบสถกันนะที่ทำมาจากแร่เงินแท้ๆอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมไปพบกับผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราได้เลยค่ะ
ที่เราเห็นได้ชัดก็คือฉัตรเจ็ดหลังที่บนหลังคาของวิหาร อันนั้นเป็นเงินแท้ๆครับอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในอุโบสถ เพราะว่าเงิน ถ้าเราประดับทั่วไปก็คงจะลำบาก เพราะว่าจะใส่ประดับส่วนสำคัญและ มองถึงความปลอดภัย ถ้าหากว่าติดไว้ข้างนอกนี่พระสงฆ์องค์เณรกรรมการก็คงไม่ได้หลับได้นอนกันในการที่จะเฝ้าระวังรักษา โครงสร้างก่ออิฐถือปูน แต่การประดับตกแต่งนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียม ซึ่งเป็นวัสดุแทนเงินที่ราคาถูกแต่ว่าความขาวเงามันเหมือนเงิน แล้วก็ไม่ดำ อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของอลูมิเนียม วัสดุที่เป็นเงินบริสุทธิ์เนี่ยคาดว่าจะประมาณประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
โอ้โห ดูแล้วไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ เป็นงานหัตถกรรมเครื่องเงินที่บรรจงและประณีตสุดๆไปเลย แต่เจ๊เชื่อนะคะว่าตอนนี้ต้องมีคุณผู้ชมบางท่านอาจกำลังคิดอะไรในใจเหมือนเจ๊แน่เลย คือเจ๊แอบกังวลว่าเมื่อวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ทำจากอลูมิเนียมและแร่เงิน ซึ่งเป็นโลหะทั้งหลังขนาดนี้ มองดูแล้วนอกจากจะเจอกับปัญหาฟ้าผ่าหรือไฟดูดแล้ว ยังต้องเจอกับปัญหาความร้อนอีกแน่ๆ อยากทราบจริงๆค่ะว่ามีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันยังไง
ปัญหา นอกเหนือจากฟ้าผ่า ไฟดูด ปรากฏว่าเราก็เจออีกอันหนึ่งว่าข้างในมันเหมือนกับเตาอบ เพราะว่าก่ออิฐถือปูนแล้วหุ้มวัสดุที่เป็นโลหะ ความร้อนภายในเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ได้แก้ปัญหาเดิมทีทำตามสถาปัตย์ของล้านนาที่ต่ำแล้วก็ช่องประตูเล็ก ก็เลยต้องเจาะเพดานแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งแต่อย่างไรเสียก็คงจะอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จะเข้ามาช่วยกันแก้
แม้จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างบางประการนะคะ แต่ก็จะต้องมีการคิดค้นวิธีการที่จะแก้ไขปรับปรุงให้สวยงาม สะดวกสบายและปลอดภัยได้ในที่สุดค่ะ เรียกว่าอุโบสถหลังนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ และสืบทอดพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป เป็นงานที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาจริงๆเลยล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัดแปลกทั่วไทยนะคะ ที่เจเชื่อว่ายังมีวัดที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณผู้ชมไปกราบไหว้ทำบุญค่ะ ได้ทั้งความประทับใจ ได้ทั้งบุญกุศลและจิตใจที่สงบอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสีสันแห่งความชื่นใจเลยจริงๆนะคะ
โอ้โหเจ๊วัดที่เจ๊นำมาเสนอเนี่ย Amazing Thailand จริงๆเลยนะ
บอกแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้
แล้วเจ๊จะบอกให้นะ ประเทศไทยเรานะมีวัดอีกมากมายมหาศาลเลยนะ แต่ละวัดนี่สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
เจ๊เนี่ยจะค่อยๆทยอยทีละวัดทีละวัดมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ที่ทยอยเพราะอะไร เพราะเวลาคุณผู้ชมดูรายการเราวันอังคารหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ จะได้ดูเสาร์อาทิตย์ว่างปั๊บจะได้ไปเที่ยววัดที่เจ๊จัดให้
โอ้สาธุครับเจ๊ครับเป็นบุญจริงๆเลยครับเจ๊ครับ
โอ้ ถูกไหม จะได้ไปทำบุญกันมีความสุขทั่วหน้า
จริงอย่างที่เจ๊ว่าเลยนะเมืองไทยเราเมืองพุทธคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นศิลปะหลากแขนงนั้นจึงลึกซึ้งมากๆเลยนะครับยังต่อไปนี้เนี่ยนะผมได้จากเจ๊เลยนะเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
ถ้าผมไปจังหวัดไหนปั๊บนะผมจะแวะไปไหว้พระทำบุญที่วัดนั้นเลยครับ
ถูกต้อง ใช
ได้บุญแล้วยังได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายนะ
่ แน่นอนหลังจากที่เราไปเที่ยวแล้วนะคะเราก็หาวัดดีๆแล้วก็เข้าไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะคะเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ
อืม สา ธุ
สาธุ
นอกจากเรื่องวัดแล้วนะความคิดเจ๊เนี่ยนะก็ยัง Amazing Thailand เหมือนกันนะอย่างนี้แหละคุณผู้ชมครับที่เขาเรียกว่าอยู่มานานครับก็เลยได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายฮะอยู่มา
อืม ว้าย
ทำไมฮะ
เราเวลาจะเข้าหมวดที่มันจริงจังมาล้อเล่นทุกทีเลยเราไม่ศรัทธาเลยนะเนี่ย
เจ๊เจ๊ไม่
ไม่ศรัทธาสันเลย
เจ๊ไม่เคยศรัทธาผมอยู่แล้วครับ
ก็กำลังจะศรัทธาเนี่ยเลยเปลี่ยนเลย
ผมไม่ใช่พระ
อืม